สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะครับวันนี้ก็ กลับมาในเกมของ Ni no Kuni แล้วนะหลังจากที่เรา เกเรเกตุงไปนานแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้ก็กลับมาแล้วเพื่อนๆแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีอะไรมาอัปเดตเยอะนะครับเดี๋ยวจะ วันนี้กะว่าจะมาอัปเดตตัวของผลตอบแทนที่เรา staking กันไว้นิดนึงแล้วกันว่าตอนนี้มันผ่านมาประมาณสักแบบ30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะของการ staking ซีซั่น2นะครับว่าตอนนี้เองอ่ะผลตอบแทนมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ของผมนะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูแล้วกันว่า ได้ใกล้เคียงกันไหมหรืออะไรเงี้ยจะได้แบบ recheck ด้วยกันเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนเนี้ย ไอตัวของ Territe เพื่อนๆไอตรงเนี้ยผมมีปัญหาอย่างหนึ่งเว้ยตอนเนี้ย เห็นบางคนอ่ะเขาไม่เติม Daily Territe ไอเนี้ยไอแพ็คเนี้ย บางคนอ่ะเขาไม่เติม Daily Territe เว้ยแต่ว่าเขาสามารถฟาร์มได้แต่ผมอ่ะ ต่อให้ผมปล่อยตัวทิ้งไว้ทั้งวันนะเพื่อนผมบอกเลยว่าผมฟาร์มไม่ได้ว่ะ คือ มันไม่สามารถเคลียร์ได้ทันอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรเนาะ เนี่ยไอแพ็คเนี้ยหาตั้งนาน <laughs> คือแพ็คเนี้ยตอนแรกผมกะกั้นใจไม่เติมเลยเพื่อนนะฮะแล้วก็ลองดูสุดท้ายอ่ะคือมันทบมาจนเกือบเต็มอ่ะจนรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอ่ะมันต้องเติมอันนี้คือผมเติมมาประมาณแบบ 6-7 วันนะครับก็เลยแบบเนี่ย มันเลยทำให้แบบ สามารถทันอ่ะคือมันทันกันพอดีเนาะแต่ละวันก็คือสามารถเคลียร์ไปได้นะครับว่าเดี๋ยว ผมกำลังเตรียมเจ้าตัวนี้ เตรียมส่วนของ Territe อันนี้เพื่อนนะฮะเดี๋ยวผมกะว่าจะเอาไป stake ใน ซีซั่น3อีกทีหนึ่งนะครับก็คืออาจจะไม่ค่อยได้อัปเกรดหรอกคืออัปเกรดมันคงอัพแหละนะฮะแต่ว่าผมก็มีผูกมัดอยู่1,000 กว่าก็คงใช้ตรงนี้แหละแล้วก็ที่เหลืออีก10,000 กว่าก็คงเดี๋ยวบางส่วนนะครับบางส่วนเนี่ยจะแปลงไปขายเป็นเงินเพื่อจะได้เอาเงินค่าที่เราเติมไอ้รายเดือนกลับมาก่อนนะ แอบดูราคาหน่อยดีกว่า800 กว่าก็ไม่แพงเกินไปเพื่อน800 กว่าโอเคนะฮะก็เดี๋ยวผมว่าจะแปลง10สัก10เหรียญแล้วก็เดี๋ยวไปขายนะฮะเอาเงินคืนมาหน่อย เรียกว่าถอนทุนนิดนึงนะฮะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือก็เป็นกำไรแล้วก็ฝากแหละนะแล้วก็เดี๋ยวอีกอย่างนึงเลยคือเดี๋ยวหลังจากวันอังคารมั้งอังคารที่จะถึงนี้นะเพื่อนนะผมบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันว่า เดี๋ยวผมจะไม่ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะ คลิปตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเป็นคลิปที่ ผมอาจจะเก็บสต็อกไว้แล้วแล้วก็อัดลงย้อนหลังนะครับก็อาจจะแบบข้อมูลบางส่วนมันจะไม่อัปเดตบ้างอะไรบ้างก็ต้อง ขออภัยเพื่อนๆไปก่อนเลยนะต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าผมติดภารกิจยาวเลยไม่แน่ใจว่าจะกลับวันศุกร์หรือวันเสาร์อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะแต่ว่าเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวกลับมาจะรีบแจ้งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนคลิประหว่างนั้นก็มีให้ดูแหละมีวันละคลิปให้ดูไปนะฮะดูแก้เบื่อแก้เซ็งกันไปแล้วกันแต่ว่าเป็นคลิปที่อัดล่วงหน้าไว้นะครับเลยแจ้งไว้ก่อนอ่ะไป งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนตัวของแพนดีกว่าฮะไปฮะพูดนานแล้วไป มาแล้วครับเพื่อนๆ ผมพามาอยู่ส่วนแอปของ Marblex Wallet แล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะแล้วตอนนี้ก็จะมีเหรียญตัวเนี้ยเห็นไหม King อะไรวะ <laughs> King ดิ Fighter Club Token นะครับ FCT เนอะก็คือจะเป็นเกมของ KOF King of Fighter มั้งนะครับ เป็นเหรียญที่ได้จากการแบบเราไปต่อสู้ arena แล้วก็เอาแต้มมาแปลงเป็นเหรียญแล้วมาแลกแล้วมาซื้อของอะไรเงี้ย แต่ว่าแต้มเนี้ยมันคือผมว่าเหรียญเนี้ยมันได้ยากนะ เอาจริงผมแอบไปดูระบบแล้วอะ แล้วก็ลองเล่นแล้วผมโดนเขาตบเละเทะเลย <laughs> คือเหรียญเนี้ยอาจจะต้องเติมเงินนิดนึงเพื่อนๆนะครับเพื่อให้เราแบบสามารถตัวเราเก่งแล้วสู้คนอื่นได้นะครับเราก็ต้องไปแบบมันมีทักษะ skill ของเกมแบบต่อสู้ด้วยนะครับนะมันก็เลยแบบไม่ง่าย เทียบกับเกมของ Ni no Kuni นะครับที่มันมีการได้เหรียญแบบหลายวิธีนึกออกป่ะทั้งแบบPVP ก็ได้ Emergent ก็ได้ หรือจะฟาร์ม map ก็ได้คือมันหลากหลายอ่ะมันโอกาสได้เยอะกว่านะครับอ่ะ พูดเยอะแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนตัว NKT ของ Territoken แล้วกันอ่ะส่วนนี้เนาะ มันจะชื่อ NKT นะครับ แล้วก็ตอนนี้เองข้อมูลนะครับ เบื้องต้นการฝากเนี่ย เดี๋ยวผม พามันดูก่อนแล้วกัน อ่ะ ข้อมูลตรงนี้ก่อนดีกว่า ตอนนี้คือผลตอบแทนของครับ คือตอนนี้ผลตอบแทนนะอยู่ที่พื้นฐานอะ379.334 ถามว่าเขาคำนวณจากอะไร คือคำนวณจาก โทเค็นนะตอนนี้ที่เข้ามาฝากนะครับ แล้วก็คิดเป็นรายปีนะ อันนี้คือไม่ใช่แบบไม่ใช่รายวันนะครับเพื่อนนะ คือเป็นรายปีนะครับ คือเฉลี่ยว่าถ้าเกิดคุณฝากในตอนนี้แล้วก็ rate ถ้าเกิดสมมติว่าคนฝากไม่ได้มากกว่านี้ไม่ได้น้อยกว่านี้คุณจะได้ผลแทนอยู่ที่ 300%นะครับ เช่น ฝาก 100 บาทสิ้นปีมาเอาคืนไป 370 บาทพูดง่ายๆเนาะเห็นภาพง่ายๆแล้วก็เพิ่มเติมอีก 100%นะครับทำไมมันถึงแบ่งกันนึกออกปะเพราะว่าการแจกรางวัลของเขาอ่ะมันมีการแจก 2 แบบอ่ะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า พูดแล้วงงนะฮะ ก็จะเป็นส่วนตัวนี้เห็นป่ะเพื่อนๆ มันจะมีส่วนของตัวรางวัล season ข้างล่างนะ จะมีพื้นฐานกับเพิ่มเติมนะครับ พื้นฐาน 42,000 MBXL นะครับ เพิ่มเติมอยู่ที่ 1,600 MBXL นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเหรียญ สกุลของ MBX เนาะ เดี๋ยวงงกัน อ่ะ แล้วก็เขาจะแบ่งสัดส่วนเป็น 80-20 นะเพื่อนนะ คือหมายความว่าจะ มีรางวัลระหว่าง season ในการ staking เนี่ยอยู่ประมาณ 42,000 แล้วก็แจกจ่ายตามแบบตามคนนะตอนนั้นเป็นวินาทีไป แล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นการแจกครั้งสุดท้ายเพื่อนๆในตอนที่ว่า final แล้วเนี่ยคุณอยู่ถึงตรงนั้นไหม ถ้าคุณอยู่ถึงเขาก็แจกให้อีกนึกออกไหม อ่ะเดี๋ยวดูกันกฎระเบียบต่อ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมนะเพื่อนนะจริงๆก็พูดมาในคลิปก่อนแล้วแหละ แต่ว่ามาพูดให้ใหม่อีกทีหนึ่งเพราะเห็นบางคนก็ยังถามอยู่นะค่าธรรมเนียมของการฝากล่วงหน้าเนี่ยอยู่ที่แค่ 3%เพื่อนๆนะครับ มันเรียกว่าช่วง pre season นะ ทุกคนก็ต้องลองมาดูให้ดีก่อนแล้วกันนะครับว่า ตอนนี้เป็นช่วงแบบเปิดหรือปิด season ไปแล้วหรือเปล่าหรือกำลัง pre อยู่อะไรอย่างงี้นะเพราะถ้าเกิดคุณฝากตอนนี้คุณจะเสียเปอร์เซ็นต์เหรียญที่ 5%นะครับก็ลองคำนวณดูแล้วกันว่าคุ้มไม่คุ้มนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะไปเทียบกับคนที่เขาฝาก pre season ยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าเราสู้เขาไม่ได้เนอะผลตอบแทนเขาเยอะกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ ลองเทียบ ดูแล้วกันว่าคุ้มไม่คุ้มอ่ะไปต่อ รางวัลนะครับก็อย่างที่บอกคือพื้นฐานได้แบ่งอยู่ที่ 80% นะแล้วก็เพิ่มเติม 20% นะครับเพื่อนๆแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะแจกก็สัดส่วนตามนี้แหละนะครับพื้นฐานก็แจกเรื่อยๆถอนเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเพิ่มเติมคือคุณอยู่ครบคุณได้เพิ่ม ง่ายๆง่ายๆอย่างนี้แหละนะฮะอ่ะต่อมาก็เดี๋ยว ตอนเนี้ยมันฝากมาที่ 31% ได้เพื่อนคือข้างล่างอ่ะคือ 31% นะครับตอนนี้ก็ผมเอาเข้าอยู่ประมาณ127 NKT หรือประมาณ 35.4 ดอลลาร์ซึ่งคิดเป็นเงินเท่าไหร่วะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือผมคิดที่ US 35แล้วกันอยู่ประมาณ 1,220 กว่าบาทนะครับที่ 1,220 กว่าบาทผลตอบแทนผมอยู่ที่6 กว่าๆนะ 6.3 นะครับคูณ 35 แล้วกันนะ USD 200 กว่าบาทผมลงทุน 1,300 ได้มา200 กว่าบาทแล้วแต่ผมเกินไป10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะนึกออกปะ ถึง 10% นะ ทำเป็นตลกทำเป็นตลกอ่ะเดี๋ยวหารให้ดู1255ลองดูนะครับ คูณ 100% ตอนเนี้ย ผลตอบแทนณวันเนี้ย 30% ผมได้อยู่ 18% อ่ะ ประมาณนะก็ไม่แย่ครับเพราะว่าผมก็ฝากมาแบบ ก็เดือนนิดๆมั้ง 18% เดือนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้คิดมีแผนจะถอนจะอะไรแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนถอนตรงเนี้ย สามารถกดถอนได้เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณฝากมาเกิน กี่วีก็ไม่แน่ใจ14วันหรือ8วันไม่แน่ใจ7วันมั้งผมคุ้นๆอยู่ก็กดถอนได้เลยนะครับแล้วก็รับรางวัลไปได้เลยแต่ว่าผมไม่ได้กะถอนอยู่แล้วนะ ก็อ่ะจำเลขตัวนี้ไว้นะ379กับ113ของ NKT นะอ่ะเดี๋ยวผมพาดู NKA ต่อ NKA เป็นเหรียญของ Add to Right นะครับเดี๋ยวพาไปดูกัน อ่ะ Add to Right เนี่ยตอนนี้ก็เท่ากันเลยนะคือซีซั่นอยู่ที่3 week เท่ากันนะครับเพื่อนแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ย พื้นฐานเพื่อนเห็นดูดีนะ198กับ 56% ห่างเป็นครึ่งนะเอาจริงๆข้างล่างเพิ่มเติมห่างครึ่งนึงนะครับพื้นฐานเนี่ยห่างอยู่ประมาณ110กว่าเปอร์เซ็นต์นะถึงปะ โอ้ร้อยกว่าด้วย140 150% เลยนะครับ เกือบเท่าตัวเหมือนกันนะอ่ะ ไปดูกันแล้วกัน ก็ตอนเนี้ย 31% เท่ากันแล้วก็ผมฝากอยู่ที่31 NKA นะครับคิดเป็นมูลค่าอยู่ที่43 USD 43 USD เนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่มาคูณกันไม่เคยคูณก่อนอยู่แล้วฮะ 1,505 บาทผมคูณที่เรท35นะ ผลตอบแทนอยู่ที่ 3.95 อ่ะผมคิดตัวอย่างนะ 3.95 นะครับคูณ35โอเค 138.25 บาทอ่ะหารกับเมื่อกี้เท่าไหร่ 1,550 มั้งจำไม่ผิดอ่ะ โอเคคูณ 100% ผลตอบแทนของ NKA ผมอยู่ที่ 8.9% เพื่อนเทียบกับเมื่อกี้ 18% น่ะ ห่างกันเกือบเท่านะอ่ะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะถ้าคุณเป็นคนที่สมมติไม่ได้เล่นเกมนะครับแต่มองว่าแบบเงินมันเย็นๆอยากจะลองแบบ อยากเสี่ยงนิดหน่อยอ่ะพูดจริงมันก็ โลกคริปโตเคอเรนซีอ่ะมันเสี่ยงอยู่แล้วเพื่อนๆมันคือความเสี่ยงแบบเสี่ยงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะก็ คุณต้องมีการประเมินความเสี่ยงคุณด้วยนะก่อนลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นเกมคุณจะซื้อเหรียญมาเพื่อเทรดทำได้ไม่ผิดนะครับก็ตาม Exchange ทั่วไปแล้วก็โอนเหรียญเข้ามานะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณทำแบบนั้น ผลตอบแทนที่คุณน่าจะลงทุนคือ NKT นะครับ นึกออกปะเพราะเนี่ยผมจะได้ดูเลยว่าตอนนี้ผมฝากมาประมาณ 31% ของซีซั่นแล้วเนี่ย ผมได้ NKA อยู่ที่ 8.9% นะครับแต่ NKT ได้ 18% เห็นปะดูตัวเลขคือแบบมันต่างกันแบบโอ้โหดีหนีกันมากอะเอาจริงนะหนีกันเยอะเลยอะ ก็ลองดูแล้วกันแต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ซื้อเหรียญนะครับผมเอาของในเกมเนี่ยมาแปลงเป็นเหรียญแล้วก็มา stake เอาเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้พัฒนาตัวละครไหมก็พัฒนาแหละแต่ว่าช้าหน่อยนะครับไม่รีบแล้วก็ stake ไปเรื่อยๆนะอ่ะก็วันนี้คงประมาณนี้นะครับในตัวของ Marblex เนาะยังไงก็ลองดูแล้วกันนะเพื่อนผลตอบแทนแต่ละคนได้เท่าไหร่ก็มาแชร์กันนะมาแชร์กันนะครับว่าใครได้มากได้น้อยก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบคนโหดๆเขา stake กันเท่าไหร่ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะเอาจริงๆนะอาจจะอยากทราบเหมือนกันก็เดี๋ยวมาแชร์กันแล้วกันเนาะอ่ะ เดี๋ยวไปปิดคลิปในเกมกันดีกว่าครับผมไป โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ คงประมาณเท่านี้นะผลตอบแทนยังไงก็ลองดูแล้วกันว่าใครได้เท่าไหร่กันบ้างนะแล้วก็ตอนนี้ผม เอาตามตรงผมไม่ค่อยแนะนำนะให้มาเข้าตอนนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งคือคุณเสียผลคุณเสียค่าเรียกอะไร ค่าธรรมเนียมมา 5% แล้วนึกออกปะคือมันราคาสูงแล้วไม่แนะนำแล้วนะครับแต่ว่าอยากให้ เก็บไว้รอก่อนนะครับเดี๋ยวซอซีซั่น3แล้วช่วง pre-season นะมันจะเก็บตัวของค่าธรรมเนียมแค่ 3% นึกออกปะเราก็ ค่อยมาเอาช่วงนั้นดีกว่านะครับช่วงนี้มันเลยมาเยอะแล้วอะ 30% แล้วเพื่อนๆเข้าช้าเกินไปตอนนี้นะผมว่านะอ่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้ก็คง ประมาณนี้นะครับยังไงก็รบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดตัวของกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเวลาลงคลิปจะได้รู้แล้วก็ดูก่อนใครนะที่สำคัญเลยอย่าลืมกดตัวไลค์แล้วก็ sub แฟนเพจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวสุดท้ายเลยก็ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะผมจะพยายามได้ดูอ่านทุกคอมเมนต์ให้นะครับยังไงเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าอีกทีนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับผม